สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ หกดาบ ในตอนนี้มีเรื่องให้โกรธกันงอนกันอยู่หรือเปล่านะคะ ชาวธนูนะ ขึ้นมาแบบว่างอนเนาะ โกรธกันนะ ห้าถ้วยค่ะ The Hanged Man ผิดหวังเสียใจอยู่นะในตอนนี้ ห้าไม้ค่ะ เหมือนมันมีปัญหามีประเด็นกันนะระหว่างคุณกับเขาค่ะ สิบดาบ เครียดกดดันนะ แปดถ้วย สเตรง แต่ลึกๆในใจคุณยังต้องการเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะ สามถ้วยค่ะ เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ คนคนนี้นะคือ Queen of Pentacles คุณน่ะมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะ แล้วก็เก้าเหรียญค่ะ เหมือนกับว่าในตอนเนี้ย คุณกับเขามีปัญหากันเรื่องเวลานะ เหมือนกับเขาไม่มีเวลาให้คุณนะคะ จนถึงขั้นที่คุณรู้สึกน้อยน้อยใจเครียดกดดัน แล้วก็เหมือนกับทวงถามหาเวลาถามหาความรักความชัดเจนจากเขานะในตรงนี้ค่ะ ทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดประเด็นกันนะ เพราะว่าด้วยพลังงานของไพ่ขึ้นมาเป็นหกดาบ ในตอนนี้คุณคิดที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์ คุณคิดที่จะตัดขาดจากเขา เพราะเนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่าง เหตุผลหลายๆอย่างในตอนนี้นะคะ ทั้งงอนน้อยใจเหมือนกับ ขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก เหมือนเขาไม่เทคแคร์ไม่ดูแลคุณมากพอ เหมือนเขาไม่สนใจคุณในตรงนี้ คุณรู้สึกว่าคุณแบบไม่มีพลังใจที่จะอยู่ในตรงนี้ในจุดนี้นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนคุณก็คิดทบทวนแล้วล่ะ ในใจลึกๆอะค่ะ คุณไม่ได้ต้องการที่อยากจะ move on คุณไม่ได้ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์นะ เหมือนกับว่าสถานการณ์พาไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาแบบเหมือน ละเลยอะค่ะ เหมือนปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลความสัมพันธ์นี้นะ ทำให้คุณเครียดน้อยใจ แล้วมันเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่เหมือนกับสะสมมานานค่ะ ระหว่างคุณกับเขา มันเกิดขึ้นจนตัวคุณเองรู้สึกท้อใจ ตัวคุณเองรู้สึกไม่ไหว รู้สึกว่าต้องจัดการทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยังสามารถที่จะจะเดินต่อไปได้โดยราบรื่น หรือจะจบเพื่อไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปนะ ค่ะ พลังงานชัดเจนนะว่าคุณยังต้องการเขา คุณตัดเขาไม่ขาด แต่ก็พยายามที่จะฮึดสู้ ที่จะตัดเขาออกจากความสัมพันธ์นะ พลังงานของสามถ้วยนะคะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าเขาอาจจะวนเวียนอยู่กับคุณในตรงนี้ เขาอาจจะไม่ได้อยากจบจากความสัมพันธ์นะ เพียงแต่ว่าเขาต้องปรับปรุงตัวค่ะ เพราะตรงนี้เขาเป็นเหมือนกับพลังงานของเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญสาวเจ้าสำราญนะ เป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับ ถ้า พูดจริงๆแล้วก็คือยังเป็นคนที่ยังไม่หยุดในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนกับเขายังมี energy มีพลังงานสูงอยู่ในตรงนี้ค่ะ คุณก็รู้สึกเหนื่อยในตามวิ่งตามเขานะ แต่ตัวคุณเองอ่ะมีใจให้กับเขายังมั่นคงกับเขา เพราะว่ามี Queen of Pentacles เข้ามานะคะ พลังงานของเก้าเหรียญอย่างที่ Mika บอกนะ บางครั้งบางทีมันก็เหมือนกับความหลงตัวเองของเขา ความมีเสน่ห์ของเขาในตรงนี้ค่ะ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอ่อนใจนะ เหมือนว่าว่าไม่อยากที่จะวิ่งตามอีกต่อไปค่ะ ในตรงนี้เลยอยากที่จะชัดเจนกับบริบทของความรักของตัวเองที่มีอยู่ในตอนนี้นะ อยากเลือกที่จะจบจากความสัมพันธ์ อยากเลือกที่จะ move on แต่เดี๋ยวต้องลองดูนะคะว่าจะทำได้ไหม เรามาดูพลังงานของเขาค่ะ มาดูพลังงานคนรักของชาวธนูนะคะ ว่าในตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Justice King of Swords Eight of Wands เก้าไม้ค่ะ Nine of Swords Queen of Wands The World ค่ะ เก้าดาบ The Hermit และ Wheel of Fortune ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขานะ ก็บอกเลยว่าเขาต้องการชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีเรื่องที่เหมือน อ่า เข้าใจกันไปคนละทางค่ะ บอกเลยว่าต้องการการเปิดใจคุยกัน จับเข่าคุยกัน เคลียร์ใจกันนะ ในตรงนี้มองว่าพลังงานของเขาก็ไม่ได้แย่นะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาต้องการชัดเจนจริงจังกับความสัมพันธ์ เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุผลนะ เป็นคนที่เหมือนกับเขาสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ดีค่ะ ในตรงนี้เขาใช้เหตุผลเหนืออารมณ์นะ และในตรงนี้ค่ะ King of Swords เขาจะเป็นคนที่เนียบเฉียบขาด เขาจะเป็นคนมีอีโก้สูง คนคนนี้ ไอ้ข้อนี้ก็อาจจะทำให้คุณกับเขามีปัญหากันก็ได้นะ Eight of Wands ค่ะ ตามมาด้วยเก้าไม้ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าเหมือนความสัมพันธ์นะ เขาอยากจะรีเทิร์นคืนดี เขายังอยากจะปรับความเข้าใจค่ะ แต่ก็เหมือนปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตอนเนี้ย มันเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาซ้ำๆที่คุณกับเขาคุยกันหลายรอบแล้ว หรือว่าพยายามที่จะเคลียร์ใจกันแล้ว แต่ก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะคะ ในตรงนี้ ที่ยังทำให้คุณกับเขายังมีปัญหากันอยู่นะ พลังงานของ Nine of Swords ค่ะ เขายังยังมีพลังงานของคนที่มีแบบเจ้าชู้กุ้มกลิ่มบ้างนะ Queen of Wands ค่ะ เขาอยากจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจริงจังกับคุณ เขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณนะ The World เข้ามาค่ะ มุมมองความรักของเขามันโตขึ้นนะ พลังงานของเก้าดาบค่ะ ก็มีเรื่องให้เครียด เครียดเครียด มีเรื่องให้คิดนะในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ The Hermit ขึ้นมาค่ะ พลังงานของ Wheel of Fortune ขึ้นมานะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ต้องการคบใครแล้วคบแบบยาวๆนะคะ คบแล้วอยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะในตรงนี้ เขาก็ไม่ได้เหมือนกับพลังงานของเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ค่อนข้างที่จะดีด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าอาจจะขาดการคุยกัน ขาดความ เอ่อ เหมือนกับไม่ได้คุยกันไม่ได้เคลียร์ใจกันค่ะในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ The Chariot ค่ะ Eight of Swords ค่ะ King of Pentacles หกเหรียญค่ะ The High Priestess Death เจ็ดเหรียญค่ะ Page of Cups สี่ไม้ Nine of Cups โอเคค่ะ สำหรับทิศทางความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะ ก็บอกเลยว่า เอ่อ มันก็จะอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อะค่ะ ติดงานติดการแล้วทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันจริงๆนะในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ make money สร้างฐานะให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะ และในที่นี้นะคะ ก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานในตรงนี้นะ อาจจะไม่ค่อยหวานแหววไม่โรแมนติก ไม่มีเวลาดูแล take care กันเท่าไหร่ จะทำให้ชาวธนูน้อยน้อยใจได้อีกนะ เพราะว่า Eight of Swords เข้ามาค่ะ มีการกลับมา return คืนดีกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ แต่ก็ไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควรนะ มันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีปัญหายังคงมีอุปสรรคอยู่นะคะ ในตรงนี้ต้องเคลียร์ใจกันให้มากๆนะ King of Pentacles ค่ะ หกเหรียญค่ะ ยังไงแล้วคุณกับเขามั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะคะ เขามีคุณคุณมีเขา พลังงานของหกเหรียญก็คือ มันคอย take care ดูแลเอาใจใส่กัน ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ในตรงเนี้ย เหมือนทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นกว่าเดิม มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันค่ะ พลังงานของ The High Priestess นะคะ จริงๆแล้วลึกๆแล้วในใจของชาวธนูค่ะ มันรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกว่า มันไม่ มันไม่ชัดเจนเลยในความสัมพันธ์เนี้ย อืม แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้เนาะ เพราะว่ากลัวกระทบกระทั่งกับความสัมพันธ์ค่ะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วยังมีทิศทางมีแนวโน้มที่จะสมหวังในความสัมพันธ์นะ ยังไงแล้วมันก็เหมือนกับว่าเกิดจากการไม่มีเวลาให้กันเนี่ยค่ะ แล้วมันทำให้ชาวธนูเก็บมาเครียดเก็บมาน้อยใจนะเหมือนว่าคนรักไม่ดูแลไม่ take care ค่ะในตรงนี้ อาจจะทำให้คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะ พลังงานของ Death ค่ะ พลังงานของเจ็ดเหรียญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายนะ เหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ในตรงเนี้ยปัญหาพวกนี้จะได้รับการเคลียร์นะ เหมือนว่าคุณกับเขาจะได้มีการพูดคุยกัน จะได้มีการเคลียร์ใจกันนะคะ แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันสามารถดำเนินไปต่อได้นะ ค่ะ เดทเข้ามานะ ตามมาด้วยเจ็ดเหรียญค่ะ เหมือนอะไรที่มันอึมครึมไม่ชัดเจนมันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะในตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเจ็ดเหรียญอีกแล้วมันเหมือนกับมีการมาทบทวนความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ว่าจริงๆแล้วคุณยังต้องการ เอ่อ ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาอีกไหม Page of Cup ค่ะ ความสัมพันธ์ที่บางครั้งบางทีมันก็ตั้งอยู่บนความหวาดระแวงนะ เพราะว่าเหมือนกับพอเวลาไม่มีให้กัน พอคิดไปเยอะๆ คิดมาก คิดว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดประเด็น ทำให้เกิด เอ่อ ความไม่มั่นใจอยู่ในใจของชาวธนูนะ ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะ ยังมีพลังงานของสี่ไม้ขึ้นมา แล้วก็ Nine of Cup เข้ามานะ อืม ยังไงแล้วยังมีพลังงานของความสมหวัง ยังมีพลังงานของการสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ยังไงแล้วยังมองเห็นพลังงานของไพ่ที่คุณกับเขาจะได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะในตรงนี้ค่ะ ในหลายๆคู่ก็บอกเลยนะว่าอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันแล้วมันอาจจะไม่เคลียร์ไม่ขาด แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ยังดำเนินไปได้อยู่ค่ะ ภายใต้ความ เอ่อ การปรับตัวเข้าหากันระหว่างคุณกับเขา แต่ในที่นี้นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ยังพบกับสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะว่าเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูและคู่ของชาวธนูนะคะ อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในตอนเนี้ย งานเข้างานเยอะนะคะ จนทำให้ไม่มีเวลาให้กันก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ชาวธนูเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักค่ะ ในตรงนี้คิดไปถึงขั้นที่อยากจะแต่งงานอยากสร้างครอบครัวร่วมกับเขา ก็บอกเลยว่ามีพลังงานของความสมหวังอยู่นะคะ ในตรงนี้ โอเคค่ะ ยังไงแล้วสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ ก็บอกเลยว่าอาจจะมีปัญหามีประเด็นเข้ามาให้สะสางเข้ามาให้แก้ไข หรือทำให้คุณได้เหมือนทบทวนบริบทความรักของตัวเองอะค่ะในตรงนี้ บางครั้งบางทีในหลายๆคู่อยากจะ move on ออกจากความสัมพันธ์นะ แต่ก็เหมือนทำไม่ได้ ทำได้แค่ครึ่งๆนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ใจอ่อนให้เขานะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็รีเทิร์นคืนดีค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคกันบ้างนะ แต่ยังไงแล้วก็คือเขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวธนูนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาราบรื่นสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ